ชื่ออัชราวรรณวงศาธิตกุลค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ Bija Herbal ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากข้าวมาจากสมุนไพรไทยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จุดเริ่มต้นของแบรนด์มาจากที่เราชอบความเป็นธรรมชาติ รักการเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะทำผลิตภัณฑ์แบบนี้เพื่อตอบโจทย์ตัวเอง อย่างตัวนี้ก็จะเป็นผงล้างหน้าแป้งข้าวนะคะ ถามว่าทำไมถึงอยากให้มันเป็นผง เนื่องจากว่ามันพกพาสะดวกง่ายต่อการเดินทาง ก็เลยทำเป็นผง แล้วก็เราก็ชอบในความเป็นธรรมชาติของเขา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่สารเคมีมาก เช่นพวกกันเสียอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เลยจะตอบโจทย์นักเดินทางแล้วก็คนรัก พวกผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ ผงล้างหน้าแทนโฟมล้างหน้าได้เลยค่ะ เราก็สามารถใช้ได้ทุกวันได้เลย แล้วก็ถ้าเราเดินทางขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถพกพาตัวนี้ไปได้ค่ะ อย่างกระปุกแค่นี้ค่ะ เขาก็จะใช้ได้ประมาณเกือบสามเดือน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เป็นพวกสกินแคร์ เช่นกันแดด แล้วก็ hand cream มีน้ำมันรำข้าวเป็นส่วนผสม ถ้าเกิดเป็นน้ำมันรำข้าวก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวพวกออร์แกนิก ได้ได้ cert ของ Organic Thailand ค่ะ แต่เราไม่ได้เคลมว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ เพราะว่ามันถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอะค่ะ ก็จะต้องมีแบบมี certify ใน ingredient หลาย ๆ ตัวที่ได้ออร์แกนิก แต่เราเป็นเป็น natural เป็นเป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นอย่างตัวผงล้างหน้าแป้งข้าวอะค่ะ ก็จะเป็นข้าวสาวไข่ค่ะ ด้วยความที่ผงล้างหน้าค่ะ อย่างมันเป็นภูมิปัญญาเดิมของไทยเนาะว่าตัวข้าวหรือน้ำซาวข้าวอะค่ะ มันจะช่วยในการกล่อมผิวได้ เราสระผมอะไรเงี้ย ตัวน้ำซาวข้าวค่ะ ก็สามารถช่วยบำรุงเส้นผมอะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญาเดิมของเราด้วยก็เลยอยากจะเก็บรักษาเอาไว้ด้วยอะค่ะ แล้วก็อยากจะเก็บรักษาแล้วก็สามารถคิดว่าคนรุ่นใหม่ก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้ในในอนาคต ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางดีพร้อมที่แบบว่า ช่วยจัดที่จัด กิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่ผู้ประกอบการนะคะจะได้พัฒนาตัวเองไปในจุดที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าเขาก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการให้ความแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะว่าเขายังขาดอะไรหรืออะไร เข้าใจว่าดีพร้อมเองก็จะปรับให้ไปตรงตามที่ผู้ประกอบการต้องการด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเมื่อวันแรกของอาจารย์กบเนาะโอ้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบได้เรียนเรื่องของ branding แล้วก็ได้แบบว่าถ้าให้เราไปอ่านเองบางทีเราก็แบบไม่ไม่สามารถที่จะอ่านได้หมดอะค่ะ เหมือนอาจารย์ย่อยมาให้เราแล้วแล้วเราก็ รับรับเอาไว้ รับฟังเอาไว้ แล้วก็ได้เปิดโลกของเราอีก อีกทีหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะที่ว่าจัดโครงการที่ให้ความรู้แบบนี้ ก็ให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสมาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ได้มารู้จักกัน แล้วก็เพื่อที่เขาจะได้ไปต่อยอดในการทำธุรกิจให้มันยั่งยืนต่อไป